สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พี เจ็ด
RoV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีวัยรุ่นคเรียทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยฮะเราก็ จะมาเอ่อแนะนำนะฮะ Airi นะฮะ Airi patch นี้นะฮะก็คือว่า Airi patch นี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะฮะกดเลน Florentino ได้นะฮะวงเล็บต้องเล่นแบบต้องเล่นเป็นนิดนึงต้องเล่นไปใน rank สูงๆนะใน rank สูงๆจะเล่นแบบค่อนข้างที่แบบว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยสลัดเซเทมนะฮะบางบางคนจะออกแบบนี้นะฮะบางคนจะออกแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ อ่าแบบไหนวะแบบนี้อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายละไม่ใช่บางคนนะฮะบางคนเขาจะออกกันแบบนี้นะสำหรับ Airi Airi เขาจะออกเป็นรองเท้าแล้วก็ อ่าตัดฮิวใช่ไหม อ่าตัดฮิวโอมิอาร์ม ดาบแดงอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัดฮิวอีกเล่มอ่าอย่างนี้ใช่ไหมอ่าบางคนผมเห็นเห็นเขาออกนะ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่ผมเห็นออกก็จะเป็น อ่าตัวนี้นะฮะลอกินูสตัดฮิวลอกินูสโอมิอาร์มดาบแดงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะออกเซตนี้นะครับแต่เซตเนี่ยผมลองมาละอันนี้คือผมลองส่วนตัวนะส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวนะคือ damage แรงก็จริงนะครับแต่ว่า คือเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับแม่งบางแม่งโดน burst ใน rank สูงโดนดักโดน burst โดนเละเทะแบบโดน Florentino ลำแป๊บเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยแบบเละเทะอ่ะเออ <laughs> แบบเซตเซตเนี่ยคือแบบว่าแล้วแต่คนถนัดนะสำหรับเซตเทมของ Airi แต่เซตเทมของ Airi ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นแบบนี้นะฮะคือออก damage สองชิ้นคือผมไม่ได้เอาแบบได้เข้าไปตีแบบโป้งแบบตายเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบเออไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะเราเอามากันแล้วเราก็เน้น trade ยืนยาวๆ trade ยาวๆปา skill หนึ่ง dash ตีปา skill หนึ่ง dash ตีแล้วตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าต้องออก Frost Cape ด้วยเพราะว่า Frost Cape เนี่ยถ้าได้มาเนี่ยบอกเลยว่าไล่ไล่ตีแบบ ปา skill หนึ่งง่ายมากนะครับถ้ามี Frost Cape อ่ะเออผมบอกเลยถ้ามี Frost Cape คือปา skill หนึ่งอย่างง่ายอ่ะเออปา skill หนึ่งไปปุ๊บตีติด Frost Cape ปุ๊บ Florentino พุ่งมาหาเราไม่ได้นะ ถึงจะพุ่งมาหาเราได้แล้วก็แบบปา skill อัดต่อเพราะว่าเวลา Frost Cape ติด Frost Cape เนี่ย มันจะ slow นะฮะก็คือมันจะพุ่งยากคือ Florentino มันจะเล่นยากเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะคือผมบอกแค่นี้แล้วกันแต่ว่ามันต้องมีชั้นเชิงในการเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับเซตเทมผมจะออกเป็นประมาณนี้นะครับอ่าคือเซตเทม Airi จะเป็นประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ fix แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เจอพวก mage ที่มันแรงๆอ่ะเราจะออกเป็นตัดฮิวมาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับเทมก็หมดไปนะฮะแต่เราจะมาบอก rune นะฮะ rune ค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนใครนะของผมไม่เหมือนใครจริงๆนะมาดูกัน คือ rune ของผมเนี่ย Rune ผมจะใช้เป็นอ่าไหนนะหาก่อน Airi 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 คือ Airi ผมเล่นจนจะเม็ดจะเม็ดส้มแล้วอ่ะอ่านี่ Airi เนี่ย Airi ผมจะใช้เป็น rune อ่า sword sword หรือสอด หรือใครจะอ่านเนี้ยอ่าน sword หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เออผมจะใส่สิบเม็ด ตรงกลางจะใส่ Assassinate ส่วน อันเนี้ยผมจะใส่ลด cooldown สิบนะครับอ่า Airi ผมจะใส่ลด cooldown สิบนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะออกรองเท้ากันซีซีเพราะบางคนผมเห็นเขาออกรองเท้าลด cooldown ไงเออแต่ผมออกรองเท้ากันซีถึงจะใส่ Dragon Claw มาผมบอกเลยนะถ้า Airi ไม่ได้เอาไปฟาร์มใส่ Dragon Claw มาคือ damage อะ Dragon Claw มันจะมี damage ไอ้ไอ้นี่อยู่ เขาเรียกว่า damage อะไรวะ อ่า damage เนี่ยเห็นไหมพลังโจมตี ศูนย์จุดเก้า ถ้าใส่มาสิบเม็ดเราจะได้พลังโจมตีมาเก้าหน่วยแล้วก็ได้เจาะเกราะมาหกสิบสี่ใช่ไหมซึ่งผมบอกเลยว่าพลังโจมตีเก้าหน่วยกับลด cooldown สิบอะผมให้ภาษีลด cooldown สิบดีกว่าซึ่ง Airi เนี่ยเจาะเกราะเนี่ยไม่มีผลแบบไม่มีผลจริงๆจังๆเลยอะคือแบบออกเจาะเกราะมาก็แบบไม่ได้แรงขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันแรงจาก True Damage มันแรงจาก Pure Damage นะฮะคือเจาะเกราะเนี่ย คือแบบ คือผมยอมเสียเสีย damage ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาลด cooldown สิบอ่ะอันนี้ก็คือคุ้มกว่าแน่นอนเพราะว่าเซตเทมของเราจะมีตัด heal ลด cooldown ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่ไหมแล้วเราก็จะมีฟอสเขตลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ มีดาบแดงดาบแดงไม่ลด cooldown ก็จะเป็นยี่สิบแล้วถ้าบวก rune ก็จะเป็นสามสิบถ้าบวกทอย บวกทอยก็จะเป็นสี่สิบ cooldown สี่สิบแต่ถ้าเราไม่ออกทอยเราออกตัด heal อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น สี่สิบเหมือนกันนั่นเองนะคือของเต็มอ่ะ Airi จะลด cooldown สี่สิบรวมเซเทมอ่ะมันจะลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับผมผมก็จะใช้ Airi rune ลด cooldown นั่นเองนะผมบอกเลยว่า rune ลด cooldown ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้ ulti ได้ บ่อยๆนั่นเองนะครับซึ่ง rune เจาะเกราะเนี่ย มันก็แบบ Airi ไม่ได้แบบ โอ้โห damage หายไปแค่เก้าได้ลด cooldown สิบอะเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเลือกอะไรแต่ถ้าไปฟาร์มป่าแนะนำว่าให้เอาเป็นอ่า Dragon Claw นั่นเองนะครับผม <laughs> ฟาร์มป่านะเพราะมันจะได้ตี creep ป่าแรงอะไรในแนวนี้นะแต่อันนี้เรายืน trade lane ยืน off lane อ่ายืน off lane เราต้องตี trade คนเพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้มาก็ค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะครับสำหรับ rune Airi ก็ประมาณนี้เนาะ เราไปดูที่พลังแฝงนั่นเองนะครับไปแบบรวดเร็วนะฮะเรามาดูกันที่พลังแฝงนะครับพลังแฝงนะฮะเราจะใช้เป็นแบบนี้เลย นั่นเองนะครับนะฮะแบบนี้เลย Devil Awakening ถามว่า Devil Awakening ดียังไงก็คือว่า Devil Awakening เราจะรี skill รี skill เราไม่ได้รี skill สองนะเวลากด ulti กด ulti ปุ๊บเราจะรี skill หนึ่งนะฮะ อ่าคือเราจะรี skill หนึ่งพอเรารี skill หนึ่งก็เหมือนเรารี skill สองพอเรารี skill หนึ่งปุ๊บเราปา skill หนึ่งให้โดน skill สองมันก็จะมานั่นเองนะผมบอกเลยว่า Devil Awakening ดีมากนะฮะสำหรับ Airi บางคนจะเล่นเป็น Curse of Death ก็ได้นะ Curse of Death อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะแล้วก็ไอชิ้นเนี้ยผมจะเป็น Recovery Plus เอาไว้แบบเด้งเลือดแบบเวลาเขาจะมา trade กด Recovery Plus สวนอะไรอย่างงี้แต่บางคนอาจจะเป็นแช่แข็งก็ได้นั่นเองนะครับใช้ได้หลายแบบนะฮะโอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าตอนเนี้ย แต้มของ Airi ตอนนี้ของผมอ่ะดูแต้มของ Airi นะอ่าแต้มของ Airi ตอนนี้แต้ม Airi ของผมแซงนาคอสแล้วนาคอสคือไม่ได้เล่นนะฮะนาคอสไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแต้ม สองพันแปดร้อย แต่ว่า Airi ของผมอ่ะแต้ม สี่พันสองร้อย นั่นเองนะครับก็คือขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกแล้วก็ขึ้นเป็นอันดับสิบหกของระดับประเทศแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยเดี๋ยวผ่านไปอีกวันหนึ่งปุ๊บผมก็จะได้ Airi เม็ดม่วงแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกนะครับว่า Airi เม็ดม่วงของผมเนี่ย <laughs> มันสุดขนาดไหนอ่ะอือนอนนอน Airi เม็ดม่วงอะครับนอนนอนโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะว่ามันจะกดเลนยังไงไปดูเลยครับโอเคนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า แต่ละเกมแม่งโคตรตึงถ้าวันนี้ค่าน้อยก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นเลน Dark Slayer นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนเดินเกมนะฮะว่าเราควรเดินประมาณไหนเล่นประมาณไหนนะฮะต้องบอกว่า Airi เนี่ยเราต้องแบบ อย่าไปต้นเกมอย่าไป trade นะฮะต้นเกมผมบอกเลยอย่าไป trade กับทุกตัวนะ <laughs> จะมีบางตัวที่ trade ได้นั่นเองนะฮะคือ เนี่ยไหนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย trade เลยอย่างเงี้ย trade เลย Florentino ยังไม่สอง นะอ้าวนี่ปลา ไม่ได้มีคอมที่พัดเลยเออเอ้ยเจ้ากอดปลาเฮ้ยเพิ่งเห็นนะฮะตีนกตีนกคือดาวกระจายเราค่อนข้างแรงมากนะฮะเราจะลาดนก ถ้าโดนถ้าโดนปุ๊บให้เข้าไปแจ๊ะอย่างนี้อ่าถ้าโดนให้เข้าไปแจ๊ะอย่างนี้ทีนึงเราจะได้เลือดเดี๋ยวรอปลาดาวกระจายลาดนะ เห็นไหมมันแรงมากนะฮะเราจะได้ดาวเราจะได้นกแบบง่ายๆนั่นเองนะครับผม มันเป็นสู่การเล่นแนะนำว่าให้เอา flicker มานั่นเองนะฮะ วิธีเล่นก็เนี่ยเดี๋ยวปลาปุ๊บแล้วคือ Airi เนี่ยปลาดาวกระจายสองรอบ creep จะตาย creep จะตายพอดี creep จะตายพอดี คือต้นเกมอย่าไป trade มันเดี๋ยวเราจะโดนลำนะฮะมันไม่ตายว่ะ เหลือนิดนึงว่ะโอเคไม่เป็นไรนะฮะเราไปตีก็ได้นั่นเองนะฮะ <laughs> ถ้าใส่ Dragon Claw จะตายแต่ว่าคือ late game มันไม่ได้ครับผม late game ไม่ได้ น้องคอมันไม่มีผลเลยนะฮะสำหรับ Airi มีผลแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยโอ้โหตอนนี้เราเจอวิบด้วยเออให้เดินเข้ามาแท็กกลางนิดนึงอะครับ ต้องบอกเลยว่า Airi ผมจะเม็ดม่วงแล้วเออจะเล่นจนเม็ดม่วงครับน้องๆ <laughs> เล่นจนเม็ดม่วงครับ โอเคมา อืม Florentino คือ Airi เนี่ยจะเก่งเวลสี่ครับผม นี่นี่เอาไปทีนึงไงก็เสีย recovery พันละก็เสีย recovery พันละ Airi จะเก่งเวลสี่นะ จริงๆเวลสองมันก็เก่งนะครับเข้าไป trade ได้เฮ้ยดักดักดัก มีลิงวะเนี่ยเอา นี่ไงเอาไปถึง trade นี่ไงเอาไปหนึ่งเอาไปสองเมื่อกี้ผมลืมสไลด์ป่ะ อุ้ยอู้ตีลมอุ้ยเอาเอาเอาทำเล่นอู้เรียบร้อย ผมบอกเลยนะ ถ้ากิ้วเกาะไม่มาเมื่อกี้ผมก็ได้คิวอยู่ดีนะฮะ <laughs> เห็นไหมผมบอกเลยว่า Airi เนี่ยเป็นตัวที่สู้ฟอร์เรนไหวนะ ยิ่งยิ่งยิ่งถ้ายิ่งเข้าเข้าเข้าช่วงกลางเกมอ่ะโดนกดยาวเลยผมมีตอนเล่น rank อยู่แต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะก็คือตอนเก็บ rank นะฮะโอ้ผมกดยับเลยตอนนี้ก็เจอ Florentino ฝั่งนูริกเตอร์ก็หลุดด้วยโอ้ยเลยว่าหยาบนะฮะ อ่า ปา creep ไป ปา creep ไม่ต้องไปตีธรรมดานะเจอฟอร์เรน นี่ไง trade เลือด ตี trade เลือด trade เลือด <laughs> เป็นไงเป็นไง <laughs> trade เลือด แต่ต้องสไลด์ให้เป็นนะครับผมเมื่อกี้มันเลือดเต็มตอนเนี้ยตอนแรกเลือดผมครึ่งหลอดผม trade กับมันเลือดผมก็ยังเหลือครึ่งหลอดเหมือนเดิม <laughs> โอเค มารับ creep มารับ creep แล้วตัว Airi กันบ้านดีด้วยนะครับผมผมเล่นจนแบบโอ้โหบอกเลยว่า ทิ้งนาคอสเลยครับท่านผู้ชม <laughs> วิผมออกผิด ผมน่าจะออกเป็น ดาบ ดาบมาก่อนนะเพิ่ม damage ไปออกไอ้ลด cooldown มาโอ้โหจบเลยเห็นไหมไอ้ ulti Airi มาแล้วเนี่ย <laughs> cooldown อย่างไว โอเค ยิ่งตัวนี้มีลด cooldown เยอะยิ่งเก่งนะหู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 กิ๊บกอดกิ๊บกอดฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่กิ๊บกอด กิ๊บกอดไอซีเนียลไปแล้วฟอร์เรนไปแล้วเคลียร์กลางก่อนให้กิ๊บมันเข้า มาดักผมแน่ๆ เออ หนึ่งสองสามสองวิโอ้ชิบหาย cooldown ช้า นี่ขนาดเดวิลมาเนี่ย <laughs> นี่ขนาดเดวิลมาเนี่ยฟอร์เรนก็ไม่ใช่ว่าจะรับมือง่ายๆนะครับผม <laughs> มาอุ้ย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  ตาย ไม่ตายว่ะลิกเตอร์ตัวขี้โกงไหนไหนบอกว่าปรับอมตะออกวะ เข้าไปหนึ่ง trade นี่ไงได้มาหกร้อย ยังปั่น ปั่นเกินได้มาหกร้อย เฮ้ยจิ๊บปั๊บ trade จิ๊บปั๊บ ปั๊บหนึ่งจิ๊บปั๊บ สองวิตีลมตีลม ตีลมตีลม <laughs> เขาเรียกว่าโยกโยกโยกยับ มาดากระจายเราพันห้าแล้วสู้กับฟอร์เรนยังไงให้เลือดเต็ม <laughs> เออไม่ต้องไปแบบแดดแปดทีแดดเก้าทีอะไรไม่ต้องครับผมไม่ต้อง แค่นี้ก็พอแล้ว เล่นให้ได้นะฮะ ได้ตัดฮิวแล้วโอ้โหสบายเลย key item คือ Airi เนี่ยคือ key item เลยไม่ว่าฝั่งเขาจะไม่มีดูดเลือดหรืออะไรอ่ะเราก็ต้องออกตัดฮิวเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ดีที่สุดสำหรับ Airi แล้ว นะครับไม่รู้ว่าแม่งจะ nerf ตอนไหนอย่า nerf นะไอเทมตัดฮิวชิ้นนี้ <laughs> อย่า nerf นะ <laughs> ใช้ดีจัดนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปับ ปับ อุ้ยไม่ถึงไม่ถึง โอเค ทำไมมันปาคลิป นี่ไง last shot เลยเออยังไง <laughs> last shot เลยทำไมมันปาคลิปแล้วเลือดมันเหลือนิดนึงวะ อาจจะเป็นว่าผมใส่ rune ลด cooldown แหละแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น ถ้าใส่ Dragon Claw มาก็อาจจะปา creep ตาย แต่ก็ไม่เป็นไร โหเลือดเหลือหน่อยนึงจริงด้วยวะ โอเคไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยๆครับผม เผลอๆใส่ Dragon Claw มาก็ไม่ได้ปา creep ตายหรอกเพราะว่ามันเพิ่ม damage มาแค่เก้าอ้าวฟอร์เรนไปแล้วป้อมแตกนะเนี่ย ถ้าฟอร์เรนไปเนี่ยป้อมแตกนะครับฟอร์เรนมันต้องฟอร์เรนมันไปหา fight เว้ยไปหา fight แล้ว fight ไม่ได้ก็คือแบบเสียหมดอ่ะ อุ้ย creep กลางไม่นะ กันหน่อยเพื่อน มีตีแค่นี้พอจะรีบไปกันข้างบนแตกอยู่แล้วจะแตกไม่แตกก็กอดพนิดแล้วเอออูไม่แตกข้างบนได้ด้วย โอเค โอเคตีตี ตีตี โอเค ulti Airi cooldown จะเสร็จละเหลือเหลือแค่ยี่สิบวิเองตอนนี้แล้ว cooldown ผมประมาณ เอ่อสามสิบแล้วครับผม <laughs> สามสิบแล้วบอกเลย อุ๊ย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 เก้าวิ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 รอก่อนรอก่อน อืม คือไม่ต้องไปเล่นเยอะครับนี่ไงนี่ไงอย่าห้าวอย่าห้าว offlane ไม่ค่อยได้บวกอยู่แล้ว เล่นอย่างนี้แหละนะครับให้เพื่อนทำเกมแล้วแค่ไปเติมในจังหวะสำคัญสำคัญ เราได้ฟอสเขียวบอกเลยว่าหน้านิสันอะ ไม่รู้ตอนนี้จะโชว์ประสิทธิภาพของ Airi ได้หรือเปล่าแต่บอกเลยว่าเท่าที่เล่นมานะครับเท่าที่ผมเล่นมาหลายเกมมากๆนะฮะจนแบบจะเม้นม่วงนะฮะ ต้องบอกเลยว่า <laughs> ไม่ค่อยแพ้เลนนะครับผมถ้าไม่โดนป่ามาแบบมากดเอาจริงๆอ่ะถ้าไม่แบบเขามากดเอาป้อมจริงอ่ะ เออบอกเลยว่าแพ้เลนยากมากนะสำหรับ Airi อ้าว ตี เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยดูเลือดผม ดูเลือดผมดูเลือดผมดูเลือดผมดักกิ้วกอดดักกิ้วกอดดักกิ้วกอด ปิดกิ้วกอด ปิดกิ้วกอดอ้าวเรียบร้อยปิดกิ้วกอดอะไรล่ะปิด เขาเรียกว่าอะไรวะ วีฟโอ้โหมันกิ้วกงกิ้วกอดอะไรล่ะ <laughs> โอเค ได้ฟอสเขบแล้วฮะยังไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพฟอสเขบเลย ผมมีสูตรจะใช้ skill หนึ่ง flicker อยู่นะเอ้ยโอ้ยนี่ ไม่โดนไม่โดนสไลด์พอดี <laughs> ไม่โดนไม่โดน แหมไอสูตรนี้พี่เกมเลยนะผมผมเล่นอะ จังหวะล้วงอะ skill skill หนึ่ง flicker แล้วก็ dash ตีสองทีแล้วก็ ulti อะ เพราะว่า skill หนึ่งมันจะโดนยากใช่ไหม มันใช้ skill หนึ่ง flicker ได้นะครับผมอุ้ย ไม่เป็นไรขอเลยแล้วกัน โอเค อุ้ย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 จะตายแล้ว โดนโอ้ไม่โดนว่ะอ่าแดดหลบแดดหลบแดดหลบ อย่าอย่ามาฮะเอากับโอ้ย ก็ได้วะ ก็ได้วะจบปะเนี่ย จบปะเนี่ยจบเลยวะนะผมว่าเฮ้ยเกมเกมเร็วจัดดูดิ เฮ้ยจ้าแน่แน่แน่ อันแน่อันแน่เฮ้ยจับอันแน่นะไอ้เจ้า โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ดูรถคูดาวยังโหดผมบอกเลย ฟอร์เรนไม่ได้เถียงอ่ะเจอ Airi ฟอร์เรนไม่ได้เถียงอ่ะผมบอกเลย อืมอ่าจะเล่นไหมล่ะจะเล่นไหมล่ะฟอร์เรนอยากจะเล่นไหมล่ะ เราเล่นเราเล่น offlane เนี่ยเราเราปล่อยแล้วเราคุมเราคุมสองเลนคนเดียวเราคุมสองเลนได้เนี่ยบอกเลยว่าจะขึ้นบ้านง่ายมาก เราเดินคุมขวาคุมซ้ายเนี่ยผมจะเดินคุมขวาคุมซ้ายหุยหุยหุยไม่ต้องไปรีบ fight ขนาดนั้นอ้าว นี่ไงนี่นี่ไงไม่ต้องใช้ ulti เราก็ได้นี่ไงนี่ไง ulti ได้เข้าไป <laughs> เรียบร้อยจบเลยนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยเกมนี้ นี่ไงตีพันหนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ผมจะไปหาเกมแบบตึงๆมาให้ท่านผู้ชมดูกันบ้างนะครับวันนี้ก็มาแนะนำ rune แล้วก็มาบอก trick เล็กน้อยๆสำหรับ Airi นิดนึงนะสามารถสามารถใช้ skill หนึ่ง flicker ได้นะฮะ <laughs> โอเคเจ็ดดาวแล้วเอาว่าซาต้ามันเอาเยอะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye บอกเลยว่ากดเลนโหดมากลองเอาไปเล่นกันดูนะครับแต่ว่าอย่าเล่น